ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตตานครัร้ท่านแรกนะครับคุณสมัญญาบางพระครูนะครับท่านนี้มีประสบการณ์ในเรื่องของโรควันโรคนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับขอเชิญพร้อมกันเลยครับคุณประนอมนิราชภัยครับสองท่านนี้นะครับจะมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังนะครับบางท่านนั้นที่ป่วย ไม่สบายหรือคนใกล้ชิดมีอาการดังกล่าวอาจจะได้ข้อมูลความรู้ไปด้วยนะครับโดยที่อาจารย์ทั้งสามท่านนั้นจะให้คําแนะนําในเชิงวิทยาศาสตร์และการแพทย์ด้วยนะครับคุณสมัญญานี่ป่วยเป็นโรควัณโรค,คอาการเป็นยังไงครับก่อนที่จะตอนก่อ,อนที่คุณหมอจะบอกว่าเป็นวัณโรคอาการเริ่มแรกคือจะแบบไอแห้งๆอะค่ะแล้วก็เบื่ออาหารแล้วก็น้ําหนักจะลดลงเร็วมากอาทิตย์หนึ่งนี่ สองสามโลนะคะแบบหอมดำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วันนั้นไม่สบายก็เลยไปหาหมอครับค่ะแล้วก็หมอก็เอ็กซเรย์ดูอะไรค่ะแล้วพบว่าที่ปอดเนี่ยเป็นจุดดำๆเหมือนเป็นไรฟ้าค่ะที่ปอดพอเอ็กซเรย์ออกมาเป็นจุดดำๆใหญ่ไหมครับก็เป็นกลมคุณหมอบอกขนาดไหมฮรไม่ได้บอกค่ะแต่ว่ามันเป็นไร่ๆทั้งบนเนินปอดขึ้นมาอ่าฮะค่ะแล้วก็ อาเจียนออกมาติดกับเสมหะค่ะเป็นเลือดโอ้แต่ก็ตอนนั้นยังไม่เยอะมากครับก็คุณหมอให้ไปหาหมอก็ไม่ไปอะค่ะก mm ็ hmm. คือแบบคิดว่าเป็นอะไรมากตอนนั้นเนี่ยแล้วเราไปปรึกษาคุณหมอว่ายังไงบ้างครับคืออาเจียนเป็นเลือดแหละตกใจแน่นอนละค่ะคหมอก็ให้ไปพบก็ไม่ไปจนมาถึงแบบเป็นหนักมากก็คือแบบอาเจียนออกมานี่แบบเลือดน,นี่แบบเป็นเต็มห้องน้ําเลยค่ะพี่แบบเหมือนอาเจียนไม่ได้แบบ แล้วก็เป็นริ่มๆแดงๆอะค่ะเป็นเหมือนไล่ๆออกมาแบบเยอะมากถ้าเกิดปิ่นเต็มถ้วยอ่ะพี่ถ้วยใหญ่ๆ, <c oughs> ๆอ่ะเขาบอกเป็นขันเลยเหรอฮะใช่ค่ะเยอะมากแล้วก็ก็ยังแบบไม่บอกใครนะพี่ก็คือแบบกลัวได้ไปหาหมออีกกลัวห,หมอกลัวอันน,นี้ต้องบอกว่านี่กลัวหมอมากกว่ากลัวตายนะฮะ <c oughs> ไม่กล้าไป <c oughs> ไม่กลา้าเขเลยชันนิษฐาตัวเองเป็นไรไหมตอนนั้น รู้แต่ว่าแบบกลัวคงจะไม่รอดแน่ๆแลยเพราะเยอะอมากออกทางจมูกด้วยแบบค oh ือแบบเยอะมากแบบพุ่งพุ่งเหมือนเราอาเจียนปกตินะคะตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรยังค่ะยังไม่ทราบสุดท้ายแล้วตัดสินใจยังไมหมครับหมอก็นอนไปสองวันนะพี่ตื่นขึ้นมาคือแบบ้หงหองไอซียูไม่รู้ตัวเลยค่ะไม่รู้ตัว,วเลยแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดยังอาเจียนอยู่ต้องฉีดยาเพื่อไปห้ามเลือดครับ แล้วเข็มหนึ่งก็เกือบหกหมื่นแล้วพี่เข็มนะสุดท้ายแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นเป็นวานโรคค่ะขั้นมีขั้นไหมครับก็หมอไม่ได้บอกขั้นแต่จะคุยกับแฟนหนูก็ไม่ทราบเ่าะหนูก็นอนอยู่ไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นวันโรคอาจารย์ครับวันโรคนี่มันเข้าไปทําร้ายร่างกายยังไงบ้างครับมันก็เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะที่มันจะไปเจริญเติบโตอยู่ที่ปอดพอมันจเจริญเติบโตอยู่ที่โน่นอันนี้มันสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ร่างกาย ปกติมีใช่ไหม<ะ>เพราะฉะนั้นถ้ามันไปอยู่บริเวณปอดปอดมันก็ทํางานลําบากถูกไหมฮะแล้วมันยังทําให้เนื้อปอดเนี่ยเสียไปนะฮะอย่างอาการนี้ถ้าเกิดของคุณสมัญญานี้ถ้าเกิดไม่ดูแลหรือว่าดูแลไม่ทันนี่จะเกิดอะไรขึ้นฮะก็สมัยตะก่อนตอนที่เราไม่มียารักษาวัณโรคเนี่ยก็เสียชีวิตทุกรายครับ นะะเพราะว่าปอดนี่สําคัญเพราะว่าปอดต้องเป็นตัวรับออกซิเจนเป็นตัวฟอกเลือดใช่ไหมค่ะอ๋อโอ้โหเสี่ยงตายมากเลยนะตอนนั้นเสร็จแล้วเนี่ยทานยาหมออาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับผ่านไปกี่เดือนแล้วสองเดือนค่ะประมาณสองเดือนก็ยังไม่ดีขึ้นก็คือยังปกติก็ทานยาหมอปกติทานอาหารก็น้อยปกติก็คือไม่ทานอะไรอ่อ๋อฮะเสร็จแล้วเริ่มเริ่มทําไมต้องแสวงหาตัวช่วยอื่นๆ ก็พอดีว่าคุณแม่ค่ะคเขาไปเจอลิพันธ์ตัวหนึง่งซึ่งแบบคุณพ่อก็ทานพ่อเป็นฤๅษีดวงเขาเลยว่า,าลองทานนี่ตัวดูอาจจะดีขึ้นอาจจะช่วยทําแบบเให้ไปแบบปรุงร่างกายสุ่ที่เราไม่ดีแล้วก็ทําให้เราแบบทานอาหารได้อะไรได้เนี่คะคหนูก็เขายังไม่ทานอยู่ดีหนูเพาหนูกลัวยาวมากก็คือไปรู้จักบีมมาแหละ <c oughs> <ขา S 1> ไปรู้จักบีมแต่ว่ายังไม่กล้าลองอยังไม่กล้าค่ะเห็นบอกว่าเม็ดใหญ่เม อาจารย์ครับช่วยกรุณาทําให้เม็ดเล็กลงได้ไหมครขอเปลี่ยนไซส์เลยนะเม็ดมันใหญ่เลยไม่กินก็ปกติยาหมอก็เกือบสิบเม็ดแล้วค่ะแต่ผมเชื่อนะวคุณสมัญญานี่ไม่กล้าจริงหมอยังไม่ไปหาเลยนะฮะเราพูดถึงยาที่ต้องให้กินเนี่ยคงไม่กินละอ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ ลูกชายลูกชายเป็นชอบเลือกกาดาวชอบไหลอะค่ะคแต่ชอบรลกลูกชายก็เลยทานหนูก็นั่งมองเออลูกหนูก็ชอบทานเนาะบางทีก็ขอทานบิมขอขอเองทานเองโอโ๋อเหรอลูกลันเองกินเองเลยอ่าก็เลยเห็นพ่อก็ดีขึ้นหน้าตาพ่อสดใสเลยค่ะหนูก็เลยลองมาทานดูเช้าสองกลางวันสองเย็นสองวันละหกเมตรนะคะพี่ตอนนั้นยังไม่ได้ปรึกษาใครเลยยังไม่ปรึกษาก็ปรึกษาแต่คุณแม่อย่างเดียวอ่าปรึกษาคุณแม่คุณแม่บอกให้กินเช้าสองกลางวันสองเย็นสองผ่านไปกี่เดือนครับ ประมาณเดือนกว่าค่ะเห็นอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ทานข้าวได้นะคะคือจากลิ้นที่ไม่รู้รสชาติก็รู้สึกว่าทานอะไรก็อร่อยขึ้นรู้สึกผิวพรรณนี่ดีขึ้นปกติจะดำแบบแห้งหอมกว่านี้เยอะมากดูไม่ออกนะฮะคือถ้าสังเกตจริงๆผมเห็นตอนแรกบอกว่าเป็นวานโลคไม่เชื่อเพราะคนเป็นวรณโลคเนี่ยผิวจะคล้ำหน้าจะโทมมากตาจะโหลเลยนะฮะใช่ไหมอาจารย์ครับนะฮะแต่นี่ดูไม่ออกเลยเสร็จแล้วพอผ่านไปเดือนครึ่งอาการดีขึ้นดีขึ้นค่ะกินได้นอนหลับ แล้วก็คุณหมอก็เลยนัดไปเอกซเรย์ดูอีกครั้งหนึง่งจุดอะไรที่เป็นตามปอดตามซี่โครงก็หายไปคุณหมอก็ลดยาลงลดมาเรื่อยๆ,ๆค่ะืมันหายไปเลยเหรอฮะก็คือว่าทานควบคู่กับยาหมอหนูไม่ได้เลิกทานยาหมอนะคะคหนูก็ทานควบคู่กันไปก็ไปตรวจตรวจหมอก็ลดยาให้ปกติขึ้นหนูทานได้หนูอาจจะแบบทานอะไรไม่ค่อยได้ร่างกายก็เลยไม่แข็งแรงด้วยค่ะแล้วก็แบบทานได,ได้ได้ก็หมอก็ลดยาลดยาลงจนแบบครั้งสุดท้ายที่ไปตรวจก็คือไม่พบเชื้อตัวนั้นแล้ว โอ้โหจากอาการที่ผมเชื่อว่ารุนแรงนะครับวันโรคในขั้นที่ของคุณสมัญญาไอไอออกมาเป็นเลือดนะฮะอาจารย์ออกมาเป็นเลือดอย่างนั้นเนี่ยแต่ในขณะที่บิมเข้าไปเดือนครึ่งประมาณเดือนครึ่ง<ช>ควบคู่กับยาหมอ<ช>มันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ครับครับเรามีข้อมูลที่เพิ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวะ การแพทย์ของมหาลาัยเชียงใหม่นะครับโดยศาสตราจารย์ดรวัชระกสินเลิซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาติอยู่ในทีมงานของเราทดสอบกับแคปซูลของเราในอาสาสมัครนะครับกินวันละแค่สี่แคปซูลเท่านั้นครับเราก็พบว่าแคปซูลของเราจะช่วยให้เม็ดเลือดขาวตัวที่เป็น TH1 คือ,อ T helper cell ซึ่งตัวนี้ตามปฏิเซลล์ตัวนี้มันไม่ได้ทําหน้าที่ไปช่วยจัดการกับอะไรเลยนะครับไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นที่เรียกว่าคิลเลอร์เซลล์นะฮะคพวกทีเซลพวกทีเซลลนักฆ่าทําหน้าที่ได้ดีขึ้นนะครับโดยการหลั่งสารอินเตอร์เฟอรอนแกรมมาหลั่งสารทั้งหลายแหล่เนี่ยทำให้ประสิทธิภาพในการฆ่าเป็นเพชฌฆาตที่ดีขึ้นในการกําจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอย่างกรณีนี้เชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันก็สิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในปอดนะครับ ไม่เพียงจะแบคทีหรอกไวรัสเชื้อราหรือแม้กระทั่งมะเร็งรนะครับเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวนี้มันก็จะช่วยให้นักฆ่าในร่างกายเม็ดเลือดขาวเป็นนักฆ่าเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นชัดเจนครับข้อมูลของเราชัดเจนว่ามันไปช่วยทําให้เม็ดเลือดขาวขาจัดเอาเชื้อตัวนี้ได้ดีขึ้นได้ดีขึ้นนะครับข้อมูลหลังสุดที่เราพบในชุดเดียวกันนี่ฮะนอกจากว่าจะมี T S 2 คือทีเซลล์ทูเพิ่มขึ้นที่ทําให้แม่เลือขาวตัวอื่นมีประสิทธ,ธิภาพในการฆ่ามากขึ้นเนีน่ยนะครับก็พบว่ามันมี TH17 t h 1 7เนี่ยเป็นเซลล์แม่เลือขาวที่เขาเพิ่งพบในวงการวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันนะฮะในปีสองปีนี้เองครับเพราะนั้นเราก็เอาข้อมูลล่าสุดของวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันมาเล่าสู่กันฟังเราก็พบว่าออปเอเรชันบิมเนี่ยสามารถเพิ่ม t h 1 7ได้4ี่ห้าเท่าตัวแล้วตัวนี้มันทําหน้าที่อะไร ทําหน้าที่ไปเก็บกวาดเอาสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายที่ ts 1และ ts 2จัดการไม่หมดมนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะมันมีสองก๊อกโอโก๊อกแรกฉมังก๊อกสองกวาดเลยอ่าฮนะมันไม่เหลือครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เดือนครึ่งก็ทําให้จุดหรือว่ารอยที่ดูจากฟีม็กเซเลนเนี่ยาหายไปล่าสุดได้ไปตรวจกับคุณหมอไหมครับไปค่ะคุณหมอแจ้งว่าก็คือ ไม่ต้องทานไม่สั่งยาให้แล้วคือจบเคสหายหมดแล้วโอเคดี้วขนาดนั้นเลยเหรอเพิ่งไปตรวจเมื่อเดือนตุลาเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเมื่อตุลาปลายปีที่แล้วประมาณสี่ห้าเดือนจากอาการใกล้ตายเลยนะน่ะผมว่าไอออกมาเป็นเลือดขนาดนั้นน่ะโอ้โหตอนนี้ไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นแะ้วค่ะไม่มีเชื้ออยู่แล้วไม่มีแล้วค่ะใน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 โรคนี้มันจะมันหายไหมครอาจารย์ครับผมผมไม่มีความรู้จริงๆริงวันนาโรคหายได้ค่ะ Uh huh. สมัยแต่ก่อนเราไม่มียาใช่ไหมฮะที่ว่าใครเป็นวัณโรคแล้วก็มักจะตายซึ่งชาวบ้านทั่วไปเขาจะเรียกโรคอะไรนะรู้จักไหมคะฝีในท้องใช่ไหมฮะนั่นก็คือไอออกมาเป็นเลือดอ,อันเนี้เกิดไม่ไมทันฮะค่ะ,ะจะบอกว่าอาจารย์รุ่นไหนเนี่ยไม่ใช่ฮะผมก็บอกผมเกิดไม่ทันครับอาจารยไ์ได้ระบุรุ่นเลย อ๋คือโอกาสปัจจุบันนี้หายได้หายได้เพราะว่าปัจจุบันเรามียาดีครับแล้วถ้าร่างกายแข็งแรงใช่ไหมฮะครับทีสองชุดเนี่ยทีเฮลเปอร์วันกระทียเฮลเปอร์ถูอยู่ในสภาวะสมดุลร่างกายก็จะช่วยกวาดแบบที่อาจารย์พิเชษบอกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เลยทำให้เห็นผลเร็วขึ้นครับแต่ที่สำคัญเลยต้องควบคู่กับยาที่คุณหมอสั่งด้วย ผมผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับเพราะว่ารายการนี้แพร่าภาพทางทีวีด้วยผมถือถือโอกาสให้ความรู้กับผู้ชมนะครับ,รบตลอดระยเวลา3ปีที่ผ่านมาเราอธิบายประสิทธิภาพใน,ในการดูแลสุขภาพเนี่ยด้วยอินเทอร์ลูคินทูครับ,รบปัจจุบันนี้วิทยาการล้ำหน้าไปมากแล้วการใช้อินเทอร์ลูคินทูอธิบายอย่างเดียวว่าทำให้ไม่เลือดขาวมีความสามารถในการขจัดสิ่งแบบปลกปลอมเนี่ยมันมันมันน้อยไปแล้วมันล้าสมัยไปแล้ว นะครับเพราะนั้นเราพูดถึง th 1นะ th e l p e r cell 1แล้วก็ th 1 7นะความสามารถที่เราเพิ่มให้กับเม็ดเลือดขาวนักฆ่าครับ n national killer cell t cell ทั้งหลายแหละที่ธรรมชาติสร้างให้เป็นนักฆ่าอยู่แล้วให้ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นโอ้ฟังดูเหมือนยอดมนุษย์เลยนะฮะมีมีมีทีหนึ่งทีสองนะครับ